สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยากจะมาเล่าถึงแรงบันดาลใจในการที่ผมอยากจะให้ผู้คนได้ซึมซับความรู้แล้วก็นำไปใช้ในเรื่องเกี่ยวกับการโค้ชระบบจิตนะครับเพื่อนำไปโค้ชตัวเองนะครับมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่จุดจุดหนึ่งเราจะต้องลุกขึ้นมาโค้ชตัวเองได้นะครับเทคนิคที่ผมนำเสนอในการโค้ชตัวเองนะครับก็คือเทคนิคการจูนจิตกับอัจฉริยภาพแห่งจักรวาลนะครับ ในมือของผมนะครับก็คือน้ำกระชายดำนะครับที่ผสมน้ำผึ้งมะนาวนะครับผมได้จิบไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับเป็นผลผลิตจากความกล้าหาญของน้องคนหนึ่งที่ได้เข้ามา จูนจิตส่วนตัว หลังจากนั้นก็ได้วางระบบจิตกับผมส่วนตัวนะครับสิ่งที่เราได้คุยกันก็คือเราคุยกันเรื่องความฝันเราอยากจะมีชีวิตยังไงในอนาคตนะครับน้องเขาทำงานเกี่ยวกับการเงินซึ่งงานที่น้องเขาทำอยู่นี่นะครับในอนาคตมันมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับเราก็คุยกันว่าตกลงจะให้ถึงวันนั้น แล้วเราค่อยขยับตัวหรือในช่วงเวลานี้มีเวลาอยู่ประมาณปี2ปีเนี่ย เราควรที่จะใช้เวลาซึ่งเป็นต้นทุนที่แพงที่สุดนะครับในการที่จะค้นหาว่า เราจะมีชีวิตอยู่ที่เหลือหลังจากนี้เพื่อทำสิ่งใด 1. ให้เรามีความสุขมากกว่างานเดิมเพราะตอนนี้เราต้องมุ่งไปสู่การทำงานที่เรารัก 2. เราต้องมีรายได้ในการหล่อเลี้ยงตัวเอง รายได้ในการหล่อเลี้ยงตัวเองนะครับ เราให้มุ่งไปที่ปัจจัย 4 ก่อนนะฮะบ้านที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่มห่มยารักษาโรคนะครับปัจจัย 4 เราควรจะมีพร้อมนะครับส่วนเรื่องอำนวยความสะดวกเนี่ยก็ตามเหตุตามปัจจัยการที่เรามีปัจจัย 4 ที่เพียงพอเนี่ยนะครับมันคือการนับหนึ่งเข้าไปสู่กระบวนการที่เรียกว่าความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับความมั่งคั่งร่ำรวยไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีซะจนเหลือกินเหลือใช้นะครับแต่ปัจจัย4นะครับการศึกษาด้วยเราควรที่จะมีเงินไว้ในส่วนนี้ที่ไม่เดือดร้อนเลยนะครับพอได้คุยกันกับน้องท่านนี้นะครับหลังจากที่หาความใฝ่ฝันกันมานานนะครับน้องท่านนี้ก็ได้เห็นก็รู้สึกว่า ตลาดน้ำกระชายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจ ผมก็บอกว่า ให้เริ่มต้นด้วยความรักนะจะทำอะไรก็แล้วแต่ ให้เริ่มต้นด้วยความรักให้ลองจูนให้ลองหาเวลาศาสตร์เรื่องการเข้าเงียบศาสตร์เรื่องการอยู่กับตัวเองที่เคยฝึกในคอร์ส30 วันเอาไปใช้กับตัวเอง ฝึกคิดเป็นคำถาม ตั้งคำถามลงไปในจิตของตัวเองว่าเราต้องการที่จะทำอะไรในอนาคตและงานนั้นควรเป็นงานที่ทำให้เรามีความสุขนะฮะแล้วก็มีรายได้หล่อเลี้ยงตัวเองได้นะครับหลังจากฝึกคิดเป็นคำถามแล้วก็ใช้การอยู่กับตัวเองนะครับเธอก็ได้คำตอบ จากความรู้สึกของเธอว่าเธออยากทำเครื่องดื่มน้ำกระชายนะครับแต่เป็นแนวของ healthy สุขภาพ ก็ตัดสินใจที่จะทำนะฮะผมก็บอกว่าทำทันทีนะครับ แล้วทำทันทีเนี่ยมันต้องฝ่าฟันความไม่รู้ฝ่าฟันความกลัวนะครับผมบอกว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาจากการจูนที่ผ่านมาก้าวแรกเป็นก้าวที่สำคัญที่สุดก้าวแรกเป็นก้าวที่คุณจะต้องยอมรับว่าคุณมีโอกาสที่จะผิดพลาดสูงมากเลยในช่วงเริ่มต้นแต่ถ้าคุณจูนจิตคุณตั้งสติเป็นคุณอยู่กับความรักและที่สำคัญคุณจูนกับอัจฉริยภาพแห่งจักรวาลขอให้พลังความรักนำทาง ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นแน่นอนในช่วงเริ่มต้นแต่ตอนที่ใจคุณสบายใจคุณเบาใจคุณอยู่กับเป้าหมายตลอดเวลานะครับมันจะจูนเอาไอเดียเอาวิธีแก้ไขปัญหาทำให้คุณสามารถก้าวข้ามปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับผมจึงอยากจะบอกในคลิปนี้นะครับว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับพวกเราถ้าเราต้องการจะมีชีวิตที่ดีเราต้องการจะมีชีวิตที่มีความสุขนะครับ มันคือการเริ่มต้นก้าวแรกที่สำคัญนะครับดังนั้นเวลาที่มีใครสักคนในคอร์สอย่างน้องคนนี้นะครับทำน้ำกระชายดำออกมานะครับเป็นสูตร healthy แล้วก็ส่งมานะครับให้ผมได้ชิมได้รับประทาน ในความรู้สึกของผมนะ ผมไม่ได้ดื่มแค่เครื่องดื่ม นะครับทุกท่านนะครับทั้งทำอาหารมาให้รับประทานทั้งส่งเครื่องดื่ม ส่งขนมส่งน้ำปลาหวานมาให้รับประทานผมรู้สึกว่า ผม ได้สัมผัสจิตวิญญาณของพวกเราทุกคนผมได้รู้สึกว่า นี่คือผลลัพธ์ที่ทำให้เกิดความชุ่มชื่นหัวใจนี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกมีแรงบันดาลใจมาตลอดว่า ในเรื่องของการโค้ชสำหรับคนไทยเนี่ยผมอยากให้หลุดจากกรอบว่าโค้ชเพื่อเอาเงินโค้ชเพื่อบอกว่า ร่ำรวยเงินทองที่สุดเราไม่ได้ปฏิเสธเงินนะแต่ชีวิตมันไม่ได้มีด้านเดียว เงินมันทำให้เราสะดวกสบายเงินทำให้เริ่มต้นที่จะซื้ออุปกรณ์ซื้อวัตถุดิบอะไรต่างๆแต่ถ้าไม่มีความกล้าล่ะ ถ้าไม่มีความรู้ล่ะ ถ้าไม่มีแรงบันดาลใจถ้าไม่มีความรู้สึกที่ดีถ้าไม่มีความรู้สึกว่า ฉันต้องชนะ ฉันต้องไปสู่จุดหมายปลายทางนั้นให้ได้นะครับเราจะต้องรู้วิธีการในการปลดล็อกเราจะต้องรู้วิธีการในการเอาความรู้สึกที่ไม่ดีออกเราต้องรู้วิธีการในการที่จะเอาข้อมูลที่มันถ่วงรั้งอัตราความเร่งไปสู่ความสำเร็จที่มันฝังแนบแน่นอยู่ในจิตวิญญาณของเราเนี่ยให้เขาสลัดทิ้งให้เขาเอาออกไปซึ่งกระบวนการนี้ไม่ได้เป็นความลับแต่เป็นเทคนิคที่ทุกคนสามารถจะฝึกได้นะครับแล้วก็อัจฉริยภาพแห่งจักรวาลเนี่ยท่านเมตตามากๆท่านดลบันดาลท่านดลใจให้ทั้งผมทั้งโค้ชตุ๊กตาโค้ชพราวนี่นะครับร่วมกันสร้างสรรค์คอร์สที่พวกเราหลายคนกำลังได้เรียนรู้และฝึกฝนแล้วก็เริ่มมีผลลัพธ์นะครับผลลัพธ์ที่ผมชื่นใจที่สุดนะครับคือเรารู้จักตัวเอง ผลลัพธ์ที่น่าชื่นใจที่สุดก็คือว่าเรารู้ว่าเรามีข้อบกพร่องอะไรในเรื่องของการสร้างสายสัมพันธ์และผลลัพธ์ที่จะนำให้เราไปสู่ชีวิตใหม่ก็คือว่ามันเกิดการตระหนักรู้ว่า เราควรคิดเรื่องอะไร เราควรรู้สึกเรื่องอะไร แน่นอนล่ะครับในช่วงเริ่มต้นเนี่ย มันจะต้องต่อสู้กับสภาวะที่เราจะต้องอยู่กับ สิ่งที่เราต้องการ อยู่กับความคิดที่เราไม่เคยคิด อยู่กับความรู้สึกที่เราไม่เคยชิน มันก็หลงหลงลืมลืมมันก็เผลอมั่งอะไรมั่งนะครับ แต่สุดท้ายถ้าเราตัดสินใจฮึบนะคำว่าฮึบนี่คือมันต้องกั้นใจ มันต้องกัดฟัน มันต้องทำทั้งที่มันสั่นกลัวนะครับ และสุดท้ายพอคุณเริ่มเดินก้าวแรกได้ก้าวที่2ก้าวที่3ก้าวที่4จะตามมา แล้วถ้าคุณรู้กระบวนการในการประสานจิตวิญญาณของคุณเข้ากับจิตเหนือสำนึก หรือที่ผมเรียกว่า the source หรือพระเจ้าเลยนะครับ มันจะเกิดสภาวะ flow อุปสรรคปัญหามันเจอเหมือนกับคนทั่วๆไป แต่คุณจะแก้ไขปัญหาได้เร็วขึ้น คุณจะรู้วิธีการและคำตอบ และนั่นเองคือประสบการณ์ที่คุณจะทำให้รู้คำตอบว่า จะสร้างสรรค์ชีวิตให้มันประสบความสำเร็จได้อย่างไร มันอยู่ในประสบการณ์ มันอยู่ในความรู้สึกทางจิต มันอยู่กับการวางระบบจิตนะครับ ก็อยากจะฝากเอาไว้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ที่ไม่ว่าจะเรียนผ่าน YouTube เรียนผ่าน Facebook Line แอดและที่สำคัญนะครับ ตอนนี้เรามีเว็บไซต์บ้านหลังใหม่ของเรา ซึ่งเป็นศูนย์กลางให้ทุกคนได้เรียนรู้อย่างสะดวกง่ายดายชื่อว่ายกใจ .com นะครับยกใจ .com มีบทความ แล้วก็เป็นแหล่งรวมประสบการณ์ของคนที่ประสบความสำเร็จ และเราก็จะตั้งใจพัฒนาเว็บไซต์นี้ให้เป็นศูนย์กลางของแหล่งความรู้แบบฝึกหัดในการที่เราจะมาฝึกฝนการวางระบบจิตเพื่อให้ชีวิตของเราเนี่ยสำเร็จแบบ 360 องศานะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคน และพบกันใหม่กับผมโค้ชโจ้ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ